ดิดดิดดิดเขาออกให้ได้ท่านผู้ชมผมจะใช้ ulti ตรงที่มันมีจังหวะ แบบนี้ไม่เออฮะ What <laughs> ชืบ <laughs> วิ่งมาชืบเลยหวงหวงหวงตัวซับเขา หวงหวงตัวซับเขาสองตัวเขาเสียตัวซับสองตัวเขาเสียตัวซับสองตัว เฮ้ยตัวแทงก็อยู่ โอ๊ย เฮ้ย เอาล่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าช่อง Adder นะผมและวันนี้ท่านอยู่ในเกม Overwatch สอง นะครับผมมาไม่ได้จับกันสักพักเลยฮะใหญ่ๆเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปลุยกันในโหมด Ranking กันดีกว่าฮะสำหรับวันนี้ฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมมาถึงแล้วก็ฝากท่านผู้ชมด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะไปดูดีกว่านะฮะว่าในเกมนี้วันนี้เราจะได้แชมป์ไหมนะฮะยังไงวันนี้สำหรับแฟนๆ Overwatch นะฮะที่คิดถึงนะฮะก็ฝากด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากจริงที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมไป let's go อ่าด่าน Blizzard ฮะมาด่าน Blizzard เราเล่นเป็นทีม Attack นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า ถ้าจับตัวอะไรดีนะวันนี้ เอาเป็น ผมชอบ Reaper นะผมชอบ Reaper นะฮะไอ้ Reaper เอา Reaper แล้วกันอ่ะ วันนี้เอา Reaper ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะสำหรับบท ranking วันนี้ฮะก็หวังว่าท่านผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกสนานนะครับผม นะฮะ อู้ Reaper skin ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวจะตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับผม ปับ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 ยึดแผนที่ใช่ไหม อุ้ยฝั่งเรามีราด้วยไอ้รานี่ตัวใหม่ผมยังไม่ได้เลยนะฮะไปไหนแล้วล่ะ อ้าว tanker เราไปไหนวะ นี่ตัวนี้ตัวใหม่ ยังเก็บไม่ได้ <laughs> Battle Pass นะไม่ได้เติมนะแล้วก็ เก็บไปเรื่อยๆฮะมันน่าจะเวลหกหรือเวลยี่สิบนะจำไม่ผิดนะฮะกว่าจะได้ตัวนี้มี Mercy ฮะโอ้นะฮะก็อย่างเช่น Overwatch นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนตัวไปได้เรื่อยๆนะฮะสำหรับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะรับชมอย่างสนุกสนานนะครับผมไป let's go ลุยดีกว่าฮะไม่ได้จับมาสักพักแล้วนะฮะอาจจะทื่อไปหน่อยนะฮะฝีมือปกติก็ทื่ออยู่แล้วนะ <laughs> let's go ว้าไปก่อนเลย อุ้ยสวัสดีครับเพื่อน มีเกนจินะ ยิงระยะไกลมันไม่ได้ผลอะไรหรอกผมว่า Better is gone โอ้ยหิวหน่อยเมอร์ซี่ ขอบคุณครับ โอ้ชิต ดังฮืบเลยเมื่อกี้เฮ้ย อุ้ยหลัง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 อือ เอ่อ damage อีกตัวหนึ่งผมไปไหน <laughs> ฮันโซเหรอ โอ้ย มันก็ได้อยู่ละมั้งแต่เราอยู่แนวหน้าเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ย warp ใหม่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  แดดวอล์กสแกน เฮ้ยมันโดนเกนจิเฮ้ยโดนยับเลย มาทำไม เราเนี่ยมาทำไม <laughs> อุ้ยอยู่กันเต็มเลย warp ก่อน warp ก่อนโอเค มันยิงเราโอเค ไหว ไม่ไหวป่ะ โอเคเปลี่ยนฮันโซเปลี่ยนจากฮันโซเป็นยังแรดใช่ไหม อุ้ย stun ไม่โดน มันสไลด์มาเกนจิเกนจิเกนจิเมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่ โตโอเคสวย เฮ้ยเจะเซนจิงซุมไม ตัวอะไรยิงอยู่หลังวะ โอ้จะตายจะตายผมว่าจะตาย เมอร์ซี่ please เมอร์ซี่ไปไหนวะ เอ้าไปไหนเพื่อน ไปไหนกันหมดวะ What the เอ้า เมื่อกี้ตาม <laughs> เขาตามตัวแท่งตัวเดียวเหรอ เอาจริงดิ โอเค ตัว damage เขาอยู่บนนู้นหมดเลยครับ มัน ulti มันฮิวไม่ได้โอเค ฮิวไม่ได้ หน้าหน้าหน้าเฮ้ย มามาอือหือฮิวที่ฮิวที่ ฮิวที่ โอ้จะตายแล้ว เลือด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 โอเค much better ยังฆ่าใครไม่ได้เลยเอายึดแผนที่ก่อน มันลิวจิน มันลิวจิน มันจะปันผม เฮ้ย ยัง ผมยังอยู่ <laughs> อติไม่ได้สักทียิงใครไม่โดนเลย ใช่ด้วยยิงใครไม่โดนจริง เฮ้ย ไม่เน้นไม่เน้นเข้ารอบแต่เน้นเข้าร่วมฮะช่วยทีมให้ดีที่สุดนี่เป็นไงพูดเหมือนพระเอกแล้วอ้าวผม โอเค มาได้อยู่ได้อยู่ เน้นเข้าร่วมฮะ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ <laughs> อยู่ด้านหน้าแล้วนะฮะผม จังหวะนี้น่าจะได้อยู่ว้าไปก่อน โอเค กด โอเคหนึ่ง ลงมาได้ปะ ไม่น่าได้ไม่น่าได้เกนจิเกนจิอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอลิซาออนไลน์ มัน เออสวย เออ อยู่ที่โอเค สวยครับเพื่อน สวย ไล่ปะวะไม่ใช่ไล่ <laughs> ไม่ใช่ไล่ปะวะเออจะพูดว่าไล่จะพูดว่าไหลอะไรวะ มาเป็นดูแล้วกันโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ warp ก่อน I need healing สวัสดีครับโอลิซ่า เมอร์ซี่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  <laughs> สายปวด โอเค ผมทำอะไรของผมวะเฮ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่เออทีมเรามันดันไงเออทีมเราได้ดันไงนี่นะมันเล่นไปมันเป็นแผนนะท่านผู้ชม อันนี้ เราได้ warp warp ไปไหนดีเอ่ย warp ไปนู่นก่อนนะครับ ถ้าเมื่อกี้มากับทีมผมก็น่าจะได้ kill อยู่นะนี่เป็นไง อ๋อ ราเราน็อกว่ะ ราเราโอริซ่า ไม่น่าเข้าไม่น่าเข้าไม่น่าเข้าจริง ไม่น่าเข้าไม่น่าเข้า เฮ้ยไมโมเลน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องการฮิวเมื่อกี้มากเลยอะ ไม่เน้นเข้าร่วมแต่เน้นเข้ารอบเอาดิ เมื่อกี้ เสียดายถ้าเกิดว่าเมอร์ซี่ได้ฮิวผมหน่อยนะผมว่าน่าจะได้ damage เยอะอยู่นี่เป็นไง หวังว่าเมื่อกี้น่าจะรอดนะถ้าจำไม่ผิด ถ้าดูไม่ผิดนะฮะ จังแรด โอเคเน้นเข้าร่วมฮะ ฝั่งนู้นก็ตึงอยู่นะท่านผู้ชม พอมาเปลี่ยนเป็นโอลิซ่าเท่านั้นแหละ โอ้โหโดนแทงเต็มหน้า หน้าหักกันเลยริวจินอีกแล้วข้างหลัง มันมันฟันเพื่อน โอ้ยวาร์ปเลยโอ้โห เฮ้ย เสียดายไหมครับพอเปิดริวจินปุ๊บเอ้ย reverse reverse ใคร reverse เราสวย นี่โอลิซ่าดันต่อได้ Thank you Thank you โอ้จะตาย แต่เราไม่กลัวนะ แต่เราไม่กลัวนะเพื่อน ใครอยู่ข้างวะอ๋อเพื่อน แต่หมด มันปัดป้องปัดป้อง เดี๋ยวครับเพื่อน ดันไปดันไปดันไป สวย ยังไม่อยากสดยังไม่อยากสดตอนนี้โอริซ่ามาเก็บ stack วิราติ สวย สวยครับ อุ้ยอุ้ย ไม่ตายสักทีโอ้โหหน้ามืดเลยเมื่อกี้ดังวืบ this and this อู้บัดบายอบมอเลนถอยก่อน มันรวบมันรวบท่านผู้ชมวาร์ปก่อน เออ <laughs> เมื่อกี้แผนผมคือจะวาร์ปไปแล้วก็อันติไง เออไม่ได้วะท่านผู้ชมโอเคนี่ไงเต็มหลังเลย โอ้โห คือแบบจะไปทำแบบช็อตสวยๆเมื่อกี้ไม่ได้เลยเหรอเพื่อน เฮ้ยแต่ดันไกลอยู่นะ ฮัลโหล เอาว่ะแล้วเราน่าจะมีช็อตสวยๆป่ะท่านผู้ชม My ultimate is charging เฮ้ยเฮ้ยใครวะน่ะ เอ้ยหลังหลังหลัง ช็อตสวยๆมันต้องได้แล้วจังหวะนี้มันจะตาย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  นี่ไงนี่ไงอือหือไปไหนละเกนจิคุงเกนจิคุง เกนจิเกนจิเกนไม่ตายวะ มันเว้ย ไม่ได้จับนานก็มันเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่องวะท่านผู้ชม มาตาแรก เรากันเออเราดันได้ถึงสามแต้มนะฮะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราอ่าป้องกันได้ก่อนสามแต้มนี้เราก็จะชนะแล้วนะฮะ อ่ะโอเคมาทีมกัน อืมทีมกันเป็นตัวอะไรดีวะ เออจังแรดเอาเราเอาเหมือนเดิมนี่แหละอะ Reaper นี่แหละท่านผู้ชม Reaper ตัวเดิมเลยฮะกันได้ชัวร์ มั่นใจ <laughs> มั่นใจในเข้าร่วมฮะแต่ไม่มั่นใจในฝีมือนะฮะ ก็เดี๋ยวคอยดูกันดีกว่าฮะสำหรับวันนี้ฮะขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากท่านผู้ชมด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะฮะ ไป let's go รุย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  เอ๊ะ อึ๊บ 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 ฮัลโหล ตอนนี้ก็มีจังแรดหนึ่งแล้วก็รานะ รานี่เป็นตัวแท้งตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชมแบบ skill ค่อนข้างที่จะโกงเหมือนกันนะ <laughs> เอาเรื่องคือคือว่าโหดอะอะแนะนำคือถ้าคนเล่นเป็นแบบ โหดจริงฮะเวลา ulti มันเนี่ยโคตรวงกว้างเลยฮะเนี่ย สลับเป็นคาถาเป็นมืออะไรของมันไม่รู้ นะฮะ อยากลองเล่นอยู่เหมือนกันนะแต่เรายังไม่ได้ไงเออ ผมว่าทีมนู้นน่าจะมีเกนจินะเฮ้ยแต่เราได้ kill สิบสี่เลยวะทำไปเล่นไป ยิงไม่แม่นเนี่ยนะ <laughs> ยิงไม่แม่นเนี่ยนะได้ kill สิบสี่ จะแหลมด้วยวะผมอะ โอ้โห ว่ามีเกนจิแน่นอนเลยว่ะท่านผู้ชมผมดักเลยว่ะ ผมไม่รีบนะฮะ ผมเล่น safe ผมเล่น safe ถอยก่อน โอเค เล่นดักได้ฮะดักบ้าน ดักบ้านได้อยู่ โอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน สวยครับ ไม่มีเกนจิเหรอ ปกติเกนจิมันฝั่งนั้นมันจะพิ้วมากเลยนะ โอริซ่าครับ มันจะพยายามไถเข้ามานี่ มันไถเข้ามาจริงด้วยแต่ก็เราเรากันได้อยู่ฝั่งนี้ ไม่เกนจินี่หว่า ใช่ไหม ถอยได้โอเคตรงนี้มีเรื่องให้เราอยู่ ได้อยู่ แต่มีผมมี Mercy heal อยู่นะ ไล่ไปไล่ไปไม่ไล่ลึกนะฮะ ไล่ลึกไล่ลึกไม่ได้ไล่ลึกไม่ได้ กูปั๊บกูปั๊บกูปั๊บ reset ใหม่ reset ใหม่ regroup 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 โอ้ Mercy มัน Mercy มันได้ ulti หรือเปล่า มันกล้าเข้าแน่นอนเลย หลัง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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย เพี้ยน มันจะสไลด์หรือเปล่า สไลด์เอ้ยราอันติดูดเข้าไปดูดโอ้โหนี่เดรัศมีแม่งโคตรกว้างอะดูดิท่านผู้ชม อันติสองตัวเฮ้ยแต่เรา เก็บอันติไว้ก่อนเมื่อกี้เราทีมเราเสียอันติไปสองตัวละ นึกว่าเปลี่ยนเป็นโซเจอร์แต่ก็ยังเป็น ถอยก่อนถอยก่อน ดีกูเพื่อนมันก๊อปปี้มันก๊อปปี้ มันสไลด์มา เรากันได้ จังหวะนี้เรามีติลิวจินเหรอเราตายอยู่นี่เลยตายได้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 ทำเป็นเล่นไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันก๊อปปี้เป็นลานี่หว่าโอ้โห จำชื่อนางไม่ได้นี่นางชื่ออะไรนะ อ๋อเราโดนกอนจิ เราโดนกอนจิเราโดนเกนจินี่หว่าเออจะพูดชื่อคุณกอนจิทำไมวะ อ่ะ
เอ่อ tank at point tank at point.
เฮ้ยคนไทยนี่หว่า ไม่ได้ปะเสียไปสองละ แต่ก็น่าจะทันอยู่ รามันดึงรามันตึงท่านผู้ชมฮะรามันตึงมันเดลเทมโฮมาหนึ่งทีฮะ รามันตึง รามันตึง มันอืม อืมอืม อุ้ยกันอยู่เพื่อน เอาเมอร์ซี่ อยากได้ฮิวอยากได้ฮิวที ไม่ได้ว่ะ ถ้าได้ฮิวหน่อยนะเมื่อกี้ อีกหนึ่งนาทียี่สิบว่ะท่านผู้ชม เสียดายว่ะ เสียไป point แรกฮะท่านผู้ชมฮะ เสีย point แรกไปแล้ว มันเพิ่มมาสามนาที อีกสามสิบวิโอเคไม่เป็นไร น่าจะกันตรงช่องแคบนี้ได้อยู่ ได้อยู่ทีมเราได้อยู่ ผมไม่อยากเปลี่ยนเป็นเกจิเนี่ย โอ้โหเต็มหน้าโดนหยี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 ยิง เดี๋ยวเข้ามายิงยิงยิงสวย จะชุบปะมันชุบปะ ชุบปะไม่ชุบเหรอ เฮ้ยเฮดดิ้งอัพเฮดดิ้งอัพ มันชุบปะชุบจริงๆ ชุบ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 โอลิซ่าขึ้นมาแต่ลาเราตีอยู่ฮะ จังหวะนี้ลาเราตีอยู่ดูทุกตัวที่ขวางหน้า มันบายโอโมเลนเราถอยก่อนเราวัดถอยได้เกนจิยุกหลัง เกนจิพยายามที่จะเอาตัวซับเรา จังหวะนี้เบอร์ซี่ผมตายแล้ว แต่ยังเหลือมอยล่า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 ฝั่งนู้นมันริวจินว่ะท่านผู้ชมผมวาร์ปออกมา โอเค เสียเปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบมากๆ ยี่สิบ แต่ก็ดึงได้ไกลอยู่โอเค เสียเมอร์ซี่ไปเมื่อกี้ถ้าได้เมอร์ซี่อีกนิดนึงฮะเอ้ยมันจะถึง point แรกแล้วว่ะท่านผู้ชม อีกสองนาทีสิบห้าวิโอเคกันไว้ก่อนเพื่อน ช่วยกันช่วยกัน ผมอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมี ulti มันเดลโทโมโฮมามา มันก๊อปปี้อีกแล้ว มอยล่าอะไรวะเนี่ย มันถึง point แรกแล้วป่ะ point สองนี่หว่า โอ้ยเดือดเดือดโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ มาไป ซับวะซับวะได้ได้ได้ กระแทกกระแทกไหลไหลกระแทกจอมาไปก่อน ยังอยู่ผมยังอยู่อยู่เนี่ย ผมผมผมยังอยู่ผมยังอยู่ผมยังอยู่อีกเหรอ เมื่อกี้กูโดนอะไร เมื่อกี้ เมื่อกี้กูโดนอะไร อ๋อวับวับเอออ่ะอ่ะวัด วัด ไม่ได้ดูหน้าดูหลังเลย <laughs> ไม่ได้ดูหน้าดูหลังเลย โอ้ยเสียดาย อ้าวยังมีโอกาสที่จะชนะอยู่ฮะ สอง สอง point กับ เอ่อสาม point อะ ถ้าอย่างขี้ร้ายเลยเนี่ยขี้ร้ายขี้เหร่เลยนะ point สามน่าจะกันอยู่นะท่านผู้ชม ดูจากทรงแล้วนะฮะ แต่ ตัวโอ้โหเต็มหน้ากูแก ทำไมต้องเป็นคนที่โดรนกระทำทำทำ ตาม ตามตามสวย อยู่ที่ เกนจิมา ฮีโร่ในบดายครับเกนจิยังอยู่นะ ผมเอามอยล่าก่อนแล้วกันนะฮะเฮ้ยลาเราอติเราถอยได้ โอเค โอเคสวย double kill ลาอย่างตึงอ๋อมันเกิดตรงนี้โอเค ลาอย่างตึงนะผู้ชม เอ็ม วี พี ผมให้ลาเลยนะ ลาตึงจริง ลาตึงจริง ยอมเลย โดนระเบิดเหรอ เอา slow down slow down มันมีโอ้โหไล่ฮานมา ไล่มัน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  เฮ้ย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 วานดีก่อน มาเลยเพื่อน มาแล้ว เรามาแล้วเกจิเรามาแล้วไปเอาอะไรกันอยู่นู้นเฮ้ยเฮ้ยใครยุกหลัง มัน เฮ้ยเฮ้ยแบ็คหมดแบ็คหมด รี reload มัน ulti มันล่ามัน ulti ดึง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  ดึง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  โอ้ ผมมี ulti อยู่ อีกหนึ่งนาทีหน่อยๆ ได้อยู่ผมว่าน่าจะกันได้ได้แหละได้แหละได้แหละ สาม point กับสอง point นะฮะ ทีมผมมี ulti จังไรมี ulti หนึ่งตัวโอเค น่าจะเก็บสอง ulti นี้ไว้ใช้ได้นะฮะ กับเวลาอีก สามสิบวินะ มันมันเปลี่ยนเป็นไรฮาร์ดแล้วนะครับผมไม่ไม่เป็นออริซ่าแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นมีโอ้โหระเบิดระเบิดระเบิดเฮ้ย เปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนตัว damage Hammer down ไปแล้ว The fuck บัตชั่น เออ ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มอย่างแรง ไม่คุ้มอือหือ เวลาที่ <laughs> เวลาที่เราอยู่ตัวคนเดียวมันโดนเฮ้ยดีว่าโอเค ทีมเราเปลี่ยนว่ะแต่ผมยังไม่เปลี่ยนว่ะท่านผู้ชมผมมี ulti ว่ะเอาเวลาสิบวิฮะพยายามที่จะดีดเขาออกให้ได้ ดีดดีดดีดเขาออกให้ได้ท่านผู้ชมผมจะใช้ ulti ตรงที่มันมีจังหวะ แบบนี้ไม่ฮะ What <laughs> ชืบ <laughs> วิ่งมาชืบเลย โอ้ไม่ได้ใช้เหรอ สามต่อสามพอยต์ว่ะท่านผู้ชม โอเค ผมเข้าใจผมพลาดเอง <laughs> อ่ะเปลี่ยนมาเป็นทีม attack ครับ ถ้ายึดไม่ได้นี่จบเลยนะ แต่ก็ยังยืนยันว่าเป็น Reaper อยู่นะท่านผู้ชม ยืนยันนอนยันอยู่แบบตีลังกายันเลยอะ <laughs> ยังจะเอาเป็น Reaper อยู่นะฮะ เพราะนั้น Reaper น่าจะบุกได้อยู่บุกได้อยู่นะฮะ เสียดายเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมได้เข้าไป ulti ตรงนั้นนะฮะ หยาบแน่นอนฮะเกมเปลี่ยนทันทีฮะท่านผู้ชม ชัวร์ป้าบเลยผมมั่นใจ นะฮะ แต่เสียดายเมื่อกี้มัน เขียนแล้วกัดใจ <laughs> เห็นแล้วซึ้งเลยเมื่อกี้โอ้โห แต่ไม่เป็นไรฮะ โอ้ยพากจนเสียงคอแหบคอแห้ง <laughs> คอแห้งจริง คอแห้งเลยอ่ะจริง หิวน้ำเลยแต่ไม่เป็นไร เพื่อท่านผู้ชมฮะหวังว่าจะสนุกสนานนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากท่านผู้ชมด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ <sighs> เหนื่อยจัด <laughs> เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง เอ้ามา หวังว่าเสียงจะไม่หมดนะ ไป let's go ฮะ ตานี้ต้องเอาแล้วว่ะ ต้องให้ได้ฮะ ถ้าวาไปไม่น่าจะได้ว่ะไม่น่าจะรอด มันน่าจะขึ้นมาอยู่หน้าโอเค มันเป็นไรฮะอีกแล้วว่ะท่านผู้ชม ผมผมจะว้าไปช่องแคบ อาจารย์เอตัวเอง วาร์ปนี้ โอเค อยู่ที่เพื่อนโอเคคิมิโกะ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  โซเจอร์วิ่งไปเลยเหรอวะ เฮ้ยไลฮัทโอ้โหเกือบโดนละ ของกันดีนะฮะท่านผู้ชม อันตราย โล่ไม่แตกว่ะ สวยแทงไป ทีมไม่หวง หวงหวงหวงตัวซับเขา หวงหวงตัวซับเขาสองตัว เขาเสียตัวซับสองตัวเขาเสียตัวซับสองตัว เฮ้ยตัวแทงเขาอยู่ โอ๊ย โอ้เฮ้ย three to three โอ้โห จี จี ฮะท่านผู้ชม เสมอไปใช่ไหม โอ้ เอ็ม วี พี จังแกรดฮะ ถือว่าเสมอใช่ไหม เสมอเนาะนะฮะสามต่อสามนะฮะท่านผู้ชมฮะ ก็เป็นไงบ้างครับผม สนุกไหมฮะ ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่เข้ามารับชมกันนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากท่านผู้ชมด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องผมด้วยฮะสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณจริงๆฮะ <laughs> ขอบพระคุณจริงๆเฮอซัน ขอบพระคุณจริงๆนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณจริง เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าน่าจะเป็นไรฝากท่านผู้ชมด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ Cat Order ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีทุกท่านครับผม บ๊ายบายจ้า